สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้กออ้อยสิพาไปเบิ่งพ่อเด้อว่าพ่อเฮ็ดหยัง อ่า อากาศเย็นๆลมดีๆแบบนี้พ่อเฮ็ดหยังน้อยเนาะ พู้นพี่น้อง บ่อยู่บ่เซาเด้เหมือนจักเฮ็ดอิหยัง ดังไฟพร้อม เดี๋ยวสิพาไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังน้อคุณตาเนาะ หนาวพี่น้องออกจากกองไฟก็บ่ได้แล้วดังไฟแต่เช้าพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามเลาว่าเลาเฮ็ดหยัง พ่อเฮ็ดหยัง
เตรียมไม้เฮ็ด เฮ็ดเปแนวเฮ็ดเป้
โอ สิเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเปพี่น้องเพิ่นเตรียมไม้เนี่ย
แนวขอบเป
เฮ็ดขอบเปเนี่ยค่ะ
ก้านเท้า
ก้านมะพร้าว เออแล้วเอามาประยุกต์ไหมพี่น้องมาดัดแปลงมาละเออไอเดียเจ๋งมากๆเลยคุณตาเนี่ยค่ะ เราสิเฮ็ดเปพี่น้อง เปสานไม้ไผ่ค่ะ เนี่ย เช้ามาอยู่สิล่ะพี่น้องเราดังไฟ สานเปเหลาไม้ค่ะ สิพาเบิ่งเปแล้วพี่น้องนี่เราสาน อันนี้เปใส่เองดอกพี่น้องนี่เปไว้ถ้านอนเองของเราดอกนี่ จ้ะ เนี่ยค่ะ เปสานไม้ไผ่ของคุณตาจานพรมค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้พี่น้องโอ้ยนอนสบายเลยค่ะ แบบนี้เลย เออผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาเด้อค่ะเด้อราคาไม่แพงค่ะทนทานพี่น้อง เอ่อนอนได้โดดเลยแหละใช้ได้นานหลายปีเลย เนี่ยพี่น้องเปอีกอันหนึ่งแล้วฐานไว้ นี่ นี่ค่ะ เปฝีมือคุณพ่อค่ะ ลูกค้าสั่งไว้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าพ่อทำตามออเดอร์นะคะ ทำตามออเดอร์ มีตั้งแต่ราคาแปดร้อยบาทขึ้นไปค่ะถึงหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะเป็นงานฝีมือพี่น้อง เป็นงานฝีมือของคุณพ่อเองค่ะ ทนทานพี่น้องแข็งแรงค่ะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย จ้ะ แล้วพอแล้วก็จะมีเอ่อมีขาขาเออขาตั้งค่ะแบบนี้ มีขาตั้งแบบนี้ ขาตั้งเปแต่ว่าตอนนี้พอข่อยเพื่อเอาผ้าเช็ดตัวมาตาก <laughs> นะคะแบบนี้เวลาเฮาเอ่อเฮาสามารถย้ายได้ตามที่ต้องการเลยอยากนอนห่มม่วงห่มใส่ก็ย้ายไปเลยพี่น้อง แบกไปเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนที่นอนได้เรื่อยๆค่ะว่าจำเป็นต้องตั้งอยู่หม่องใดหม่องหนึ่ง อ่าตั้งได้ตามใจชอบเลยเนาะมักห่มใดห่มไผ่ห่มม่วงกะจัดเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ออกจากเมืองเปของ อีพ่ออาจารย์พ่อมันนี่มาเบิ่งเจ๊แดงแล้วเฮ็ดหยัง
รดต้นดอกไม้จ้า
โอ้โหต้นดอกไม้ค่ะมื้อนี้อากาศดีเจ๊แดงเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นหดต้นไม้
ต้นดอกไม้
โอ้กล้วยไม้คืองามแท้
ออกดอกให้โชคผลเราออกดอกสองสองช่อแต่ว่าเราเหี่ยวไปแล้วช่อหนึ่งแล้ว
อ๋อ อ๋อกล้วยไม้ติดเจ๊แดงอ่ะโอ้สวยสวยค่ะเนี่ยค่ะ
เออ
หลังจากเราไปกรีดยางค่ะ ไปกรีดยางมา เวลาว่างก็ มารดน้ำต้นไม้พี่น้อง รดน้ำต้นไม้ อันนี้ต้นสังพี่น้อง กินกับ ปนกับแก้วกับลาบแซ่บค่ะพี่น้อง จ้า นี่เลยบรรยากาศตอนเช้าค่ะ อันนี้เจ๊แดงรดน้ำต้นไม้ นี่แหละค่ะ ชีวิตแต่ละวันวิวแบบนี้ค่ะนะคะ เอออยู่กับธรรมชาติพี่น้อง รดน้ำต้นไม้แบบนี้ค่ะ เออเดี๋ยวพี่น้องพาไปเบิ่งต้นเจ๊แดงว่าต้นอย่างน้อยไทยพี่น้องมันก็ดู ต้นนี้ยังค่ะ
ต้นหำพญานาค
พ่อแม่มันเอิ้นว่าต้นนั่น ต้นอ่าง่าสร้าง ง่าสร้างพี่น้องเนี่ยค่ะ
เออเออเออหมดแดงก็หลายเด้อ
เออ นี่แก้วมังกรพี่น้อง นะแก้วมังกรพร้อมค่ะ ปลูกในบริเวณบ้านนี่นะคะ นี่ ตอนเช้าๆพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ ชมบรรยากาศบ้านเจ๊แดงแล้วกับเบิ่งอีพอเฮาสานเปน้ำ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ค่ะพุ่นน่ะ อากาศดีว่ามีลมพุ่นน่ะ เบิ่งสังเกตเบิ่งต้นมะพร้าวพี่น้องลม อากาศดีมาก สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ